ชีวิตของท่านข้าขอเถิด
สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงหรอกโยม โยมมิ่ง ใช่เองจริงๆด้วย ท่ามกลางป่าลึกในยามเช้า สายหมอกยังปกคลุมไม่ยอมไปไหน หลังเหตุการณ์ผจญปอบหมาดำเมื่อ2 วันก่อน นายมิ่งได้ติดตามหลวงตามั่นออกเดินจาริกธุดงค์เพื่อเผยแผ่ธรรมไปยังที่ต่างๆ เขาตัดสินใจทิ้งสากกับกระด้งเอาไว้ในป่าหวังตัดขาดอดีตอันมืดมน นายมิ่งใช้ธรรมะช่วยขัดเกลาจิตใจ และใช้สมาธิคอยยับยั้งเชื้อกระหังไม่ให้ตื่นขึ้นมา ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบ แต่ในความเงียบก็มีเงาจ้องตามหลวงตามั่นอยู่ตลอดเวลา เท่าที่ฉันจำได้ ไม่เกินพรุ่งนี้ เราก็น่าจะออกจากป่าได้แล้ว นี่ก็ใกล้ค่ำเต็มที เดี๋ยวฉันจะไปเดินดูรอบๆ คืนนี้หลวงพี่จะได้ปักกลดอย่างปลอดภัย ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะ ให้มีสติทุกย่างก้าว ตั้งแต่ที่หลวงตามั่นเดินธุดงค์เข้ามาในป่าแห่งนี้ ท่านได้รับรู้ถึงพยันอันตรายและสิ่งเร้นลับต่างๆมากมาย เมื่อความมืดคลืบคลานเข้าปกคลุมผืนป่า เสียงสัตว์กลางคืนน้อยใหญ่ต่างออกมาหากิน ในช่วงดึก หลวงตามั่นและน้องชายได้นั่งสมาธิอยู่บนโขดหิน จู่ๆอากาศก็เย็นวูบลงจนรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูก สัตว์ป่าที่เคยส่งเสียงต่างพากันเงียบสนิท และเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างมากระตุ้นพลังกระหังในตัวของนายมิ่งให้ตื่นขึ้นมา หลวงตาคิดว่าท่านและน้องชายคงจะเจอกับบททดสอบสุดท้ายก่อนที่จะออกจากป่าแห่งนี้ ท่านจึงลุกออกมาจากกลดเพื่อเทศเตือนสติน้องชาย ตั้งมั่นในสมาธินะมิ่งเอ๋ย ดำรงสติให้มั่น อย่าให้บางสิ่งอยู่เหนือการควบคุมของเราเอง จากนั้นเสียงสุนัขป่าก็ต่างเห่าหอนตอบรับกันเป็นทอดๆ
พวกแกอย่าคิดว่าจะออกจากป่านี้ไปได้ง่ายๆ
เสียงอันเย็นยะเยือกที่คุ้นหูพร้อมกับกลิ่นสาบสางก็ลอยมาตามลม เสียงฝีเท้ากำลังเดินใกล้เข้ามา นั่นก็คือร่างของหมาดำตัวใหญ่ดวงตาแดงก่ำเดินมาแยกเขี้ยวอยู่ต่อหน้าเหมือนมันอยากจะกระโจนเข้าขย้ำใส่ทั้งสองให้จมเขี้ยว
ครั้งก่อนแกมาเล่นข้าทีเผลอแต่วันนี้ข้าจะฉีกร่างพวกแกให้ออกเป็นชิ้นๆเลย <laughs>
เลิกแล้วต่อกันเถิดโยม อย่าผูกเวรผูกกรรมกันเลย ยิ่งแก้แค้นก็ยิ่งหนีบาปไม่พ้น
ไม่ต้องมาพร่ำอะไรให้มาก ถ้าข้ารู้จักบาป ข้าคงไม่จมอยู่ในความมืดมิดจนถึงเพียงนี้หรอก
โยมมิ่ง รีบหนีไปเถิดไม่ต้องห่วงอาตมาหรอกนะ หลวงตามั่นได้หันมาบอกน้องชายให้รีบหนีไป ฉันจะไม่ยอมให้มันทำร้ายหลวงพี่ได้เป็นอันขาด ถึงแลกด้วยชีวิต ฉันก็ยอม นายมิ่งคิดว่าถ้าขืนยังเป็นมนุษย์คงรับมือกับปอบหมาดำไม่ได้แน่ๆ เขาจึงตัดสินใจ ปลุกพลังกระหังให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นายมิ่งจึงกลายร่างเป็นกระหังมีเขี้ยวแหลมคมดวงตาอันแดงก่ำ
งั้นข้าจะให้พวกแกเห็นพลังที่แท้จริงของข้า <laughs> จงขยายใหญ่ขึ้น
พูดจบ นางปอบหมาดำก็กลายร่างเป็นปอบขั้นสุดยอด ปอบอสูรกายตัวใหญ่รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวกลิ่นเหม็นสาบลอยฟุ้งไปทั่ว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ทั้งสองหวาดหวั่นต่อภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ด้วยพลังแห่งกระหัง ขอสากและกระด้งจงมาหาข้า แต่ก็ไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้น ด้วยความที่นายมิ่งเดินทางออกมาไกล เขาได้ทิ้งสากและกระด้งสิ่งของมีอิทธิฤทธิ์ประจำกายกระหังเอาไว้กลางป่า ที่ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานและสิ่งเร้นลับต่างๆมากมาย จนสากกับกระด้งนั้นไม่อาจตอบรับเสียงเรียกของเขา จงออกมาเดี๋ยวนี้ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เป็นกระหัง ไม่มีสากกับกระดงมันก็ไร้ค่า
กระหังมิ่งกัดฟันวิ่งเข้าโจมตีปอบอสุรกาย แต่กลับถูกมันฟาดใส่เพียงครั้งเดียวทำเอาเจ็บจนร่างกายแทบแตกสลาย ทว่าเขาก็ยังฝืนลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับปอบตนนั้น
<laughs> สะใจจริงๆว้ย งั้นข้า จะจัดการพวกแกทั้งสองไปพร้อมๆกันเลย
สหายคู่กายข้า ไม่ว่าจะอยู่ยังแห่งหนใด จงปรากฏออกมาปกป้องพี่ชายของข้าด้วยเถิน มันปล่อยพลังอันแหลมคมออกไปสองทาง อาคมหนึ่งนั้นพุ่งเสียบทะลุร่างของกระหังมิ่งจนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่อีกอาคมนั้นก็มีกระด้งสองใบลอยมาขวางป้องกันหลวงตาไว้ได้ทัน
อะไรวะ
ปอบอสุรกายไม่ยอมลดละมันพยายามจะโจมตีใส่หลวงตาอีกครั้ง แต่คราวนี้ก็มีสากตำข้าวพุ่งมากระแทกใส่ร่างปอบจนมันเซถลา เมื่อเห็นอย่างนั้นกระหังมิ่งจึงรวบรวมพลังเท่าที่มีพนมมือขึ้นพร้อมกับร่ายคาถาเสียงสั่น ไม่นานกระด้งทั้งสองนั้นจึงได้ประสานเข้าด้วยกันจนกลายเป็นกงจักรกงใหญ่หมุนลอยอยู่กลางอากาศ
เฮ้ยนั่นแกจะทำอะไรของแก
กงจักรยักษ์ลอยไปครอบร่างของปอบอสุรกายเอาไว้ทำให้มันขยับไปไหนไม่ได้ กงจักรปล่อยพลังไฟอาคมลุกท่วมแผดเผาร่างจนมันปวดแสบปวดร้อนร้องออกมาด้วยความทรมาน แต่ก่อนที่ปอบอสุรกายจะมอดไหม้ ร่างของกระหังมิ่งก็ทรุดลง พลังของกงจักรจึงค่อยๆเสื่อมไป ทำให้ปอบอสุรกายคืนร่างกลับเป็นหมาดำแล้วรีบวิ่งหนีเข้าป่าไป พร้อมเสียงร้องโหยหวนสุดทรมาน กระหังมิ่งยอมแลกชีวิตของตนเพื่อปกป้องหลวงตามั่น
ขอให้ฉัน ได้ทำอะไรเพื่อพี่เป็นครั้งสุดท้าย แค่นี้ ฉันก็ตายตาหลับแล้ว ฉันขอโทษ กับทุกสิ่งที่ผ่านมา
หลวงตามั่นหลับตาน้ำตาไหลริน แม้จะเป็นพระ แต่ท่านก็ไม่อาจห้ามความรู้สึกอันแสนเจ็บปวดในครั้งนี้
ขออำนาจบุญกุศลทั้งหลาย ที่อาตมาได้บำเพ็ญมา ตลอดจนผลบุญที่โยมได้สั่งสมไว้ จงหนุนนำให้โยมได้พบทางสว่าง หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ถึงอาตมาจะเป็นพระ แต่พี่ก็ดีใจ ที่ได้พบกับเองอีกครั้งนะมิง
หลวงตานึกถึงวันเก่า วันที่เคยอุ้มน้องชายตระเวนขายของไปตามหมู่บ้านเพื่อประคองชีวิตทั้งคู่ให้อยู่รอด กระหังมิ่งค่อยๆหมดลมหายใจ แล้วร่างนั้นจึงได้สลายหายไป ทิ้งไว้แค่เพียงสายลมหนาวที่พัดผ่าน หลวงตามั่นพนมมือแผ่เมตตาให้น้องชาย แสงแดดยามเช้าส่องลอดยอดไม้ราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ดวงวิญญาณของนายมิ่งได้ไปสู่ที่สงบ หลังเหตุการณ์ในค่ำคืนอันแสนเลวร้าย หลวงตาจึงเดินออกจากป่าแห่งนี้ไป ในเงามืดของป่า เสียงหอบหายใจยังคงดังอยู่ คล้ายปอบหมาดำที่ยังไม่ยอมสิ้นลม ขอบคุณที่ดูคลิปของเราจนจบ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาระผีสตอรี่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บทสรุปของเรื่องนี้จะจบลงเช่นไร แล้วมาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ